สายชนคนบ้านๆครับ มาทำอะไรเนี่ย
มาเที่ยวงานครับวันนี้
นึกว่ามาแซวสาวๆนี่
<laughs> เราต้องปิดบังความจริงบ้างเราคุยความจริงทั้งหมดไม่ได้
โอ้ อ๋อแน่นอนมากเยอะ
เราต้องมีอะไร ซ่อนบ้าง
อันนี้กลุ่มสาว
แต่ภาพมันฟ้องไปแล้วภาพมันฟ้องไปแล้ว ว่าทำอะไรก็คิดเอาเอง
ๆสาวๆหน้าจอ น้องแนนน้องไม้น้องมินที่มาเสาะกราวคันยืงเยีย ให้ดูอะไรเนี่ยผมไม่ดูนะ
ครับผม โอ้ เห็นแล้วอยากเลยอ่ะ
อยากกลับ
ไม่มาเหรอไม่มาเหรอ ไม่มีใครเลี้ยงลูกเหรอวันนี้ อ๋อครับ
ชมบรรยากาศครับ
เอาเลย
วันนี้พา สาวๆมานะครับผม
ไปไม่ถูกอ่ะ
อีกรอบสิอีกรอบ
กลัวกลัวมีความกลัวอยู่ในใจ
ยิ้มอย่ามียิ้มด้วยนะครับผม
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปให้ดูไปช่วงหนึ่งนี่สั้น
น้องเขาบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ย
ๆไดโนเสาร์นะ
ก็ไม่ห่างเท่าไหร่10
ไหนไหน
กว่าโลเอง
ไหนไดโนเสาร์นี่นะ
12 โลอะไรประมาณนั้น
มันเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
มันเลยจองท่ามาประมาณ5
น่าจะเป็นพันปูนนะเนี่ย
โล เลี้ยวซ้าย
พันปูน
ครับ ประมาณนั้น5 โล
แล้วน้องไม้ล่ะพันอะไรนี่อะไร
เลี้ยวซ้ายลงมา
น้องไม้
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อะ
ตัวประหลาด
นี่ตัวประหลาด
กบกินยักษ์
คนเยอะเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย
น้องแนนต้องผลไม้นะน้องแนนอะไรหน่อยนะ
องุ่นเน่า
ว่างคุณเอา
เดี๋ยวน้องฟ้าห้องน้องฟ้าห้องแพงก็มานี่หมดเลย
มาครับมาหมดนะครับผม
ที่อยู่น้องกาด
มา นานๆมาทีนะครับกับ ทีมงานนันทวัน
นี่แม่ค้าที่อยู่ข้างหน้าน่ะข้างหน้าบ้าน
ชมรอบๆฮะ
น้องฟ้า
อันนี้ก็น้องๆกำลังระบายสีนะครับ
มาตลอด
อันนี้พี่สายชนคนบ้านๆนะครับนี่ก็เป็น ท่านซอกเราคอนยืงนะครับ
ซื้อแล้วไง
ก็มาในงานครับของนันทวันภาพยนตร์คืนนี้สนุกแน่มันแน่นะครับ มานะครับผมมาชม มาเต้นกับ น้องๆทั้ง3คนนะครับผมก็ยังตามมาอีกครับหลายคนคอยดูตอนกลางคืนนะมันมีใครบ้าง นี่ฮะ แกงนะครับแกงนางฟ้า <laughs> นี่ อ่ะคลิปนี้สั้นๆครับแค่นี้ก็พอนะครับผมสวัสดีครับ